สวัสดีค่ะพี่ปุ้มสิริวัลสวัสดีท่านผู้ฟังทาง 102.5 ทุกท่านค่ะ เรื่องของพลังงานเนี่ยโอ้พี่ปุ้มตอนนี้ก็เป็นทั้ง
อ๋อเมื่อกี้
pain point แล้วก็แทบจะเป็นโอกาสเหมือนกันนะคะให้เราได้เกิดการสร้างนวัตกรรมเมื่อสักครู่พี่ปุ้มพูดถึงการสร้างพลังงานในพื้นที่ของตัวเองจริงๆเราก็มีโอกาสที่จะทำได้อยู่แล้วก็สามารถที่จะเป็นหนทางที่จะทำให้เกิดรายได้เพิ่มเติมของผู้อยู่อาศัยในแง่ของการใช้ กำลังการผลิตที่ต่ำกว่าปกติซึ่งตรงนี้อาจจะกลายเป็น business model ที่สร้างรายได้ได้แต่อยู่ที่ว่าเราก็จะคงต้องมีการปรับกฎหมายของบ้านเรานะคะในเรื่องของการทำ peer to peer trading บ้างหรือว่าในเรื่องประเด็นประมาณนี้สำหรับในเรื่องของพลังงานนะคะก็เป็นสิ่งที่เรากำลังศึกษาอยู่ค่ะหรือว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียว
แล้วมันก็อยู่ในหนึ่งหัวข้อที่พูดกันเยอะมากขึ้นใน World Economic Forum ด้วยใช่ไหมคะดร.การดี
ใช่ค่ะคือเวลาเราติดตาม World Economic Forum เนี่ยมันมี paper หนึ่งที่หรือรายงานหนึ่งที่ดิฉันว่าจะติดตามตลอดก็คือในเรื่องของความเสี่ยงโลกค่ะเราจะมองว่าโอ้ความเสี่ยงโลกเนี่ยมันทำให้เราทำความเข้าใจนะคะว่าเราจะเตรียมพร้อมสิ่งนี้กันได้อย่างไรซึ่งแน่นอนนะคะถ้า ย้อนกลับไปตั้งแต่5ปีแล้วเราติดตามรายงานตรงนี้ค่ะพี่ปุ้ม ส่วนที่มันอยู่1ใน5หรือ1ใน10นั้นเนี่ยเริ่มจะมากขึ้นเรื่อยๆก็คือเป็นประเด็นทางด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปหมายรวมทั้ง ความเป็นอยู่อาศัยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการเกิดภาวะสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงหรือที่ทาง report นี้เรียกว่า extreme weather จนถึงการเสียหายสูญเสียของ ความหลากหลายทางชีวภาพนะคะและที่สำคัญก็คือมันก็เลยไปเกี่ยวโยงทางด้านเนี่ยมันแม้จะเป็นสิ่งแวดล้อมก็จริงแต่มันก็ไปเกี่ยวโยงวิธีทำงานวิธีความเป็นอยู่แล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของพลังงานก็เป็นสิ่งหนึ่งในความเสี่ยงนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ก็เลยอาจจะขออนุญาตเล่า ให้ฟังตรงนี้นิดหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเรามองความเสี่ยงอะค่ะมันมีระยะใกล้ระยะไกลเอาอ้อยคิดว่าเข้าใจว่าหลายท่านอาจจะฟังอยากฟังระยะใกล้ก่อนเมื่อสักครู่โอ้พี่ปุ้มได้ เล่า background ไปแล้วโอ้ในเรื่องของเศรษฐกิจวันนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยมันก็มีความหวั่นไหวจริงๆ ถ้าก่อนที่จะไปถึง World Economic Forum รายงานเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยนะคะมาดูระยะใกล้ก่อนสิ่งที่ตอนนี้ติดตามว่ามันก็มีหลายสถาบันวิจัยนะคะถามกันขึ้นมาว่าเราเห็นการล่มสลายเขาต้องเรียกว่าภาวะวิกฤตเศรษฐกิจนี่แหละของศรีลังกาคำถามต้องถามแล้วว่าใครจะเป็นรายต่อไป แล้วนี่ที่เห็นครั้งนี้ที่เราเห็นเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นต้นทางของ
ค่ะ
domino effect หรือการให้เกิดการล้มอย่างเป็น สืบเนื่องต่อเนื่องทั่วโลกเหมือนที่เราเคยเห็นในยุคต้มยำกุ้งหรือ hamburger crisis หรือไม่เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันก็มีทำให้เราเชื่อได้ว่าโหต้องเข้ามาศึกษานะคะแล้วก็ต้องมาวิเคราะห์อย่างจริงจัง
อืม
เอาเรื่องตรงนี้ก่อนเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวใกล้ตัวที่สุดเลยเพราะวันนี้เนี่ยเราอยู่ในภาวะที่ไม่ง่ายอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เราได้ยินหลายๆคนพูดถึงภาวะ stagflation คือในแง่ของเศรษฐกิจไม่ได้เติบโตแต่เกิดการ inflation เกิดภาวะเงินเฟ้ออย่างสูงคือ กิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นไม่ได้เติบโตงานก็ไม่ค่อยได้มีแต่สินค้าราคาต่างๆเนี่ยมันแพงซะเหลือเกินเริ่มตั้งแต่สิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของเราก็คือในเรื่องของอาหารแล้วก็เรื่องของพลังงานนะคะ ตรงนี้แหละที่ทำให้เริ่มสนใจว่าบางที่ก็เรียกว่าอันนี้มันคือวงล้อแห่งวิกฤตนะเขาใช้ว่า triple crisis โอ้ชื่อยิ่งใหญ่มากว่ามันเกิด
ใช่
impact มาจากเรื่องของโรคระบาดที่แม้จะดีขึ้นแต่ก็ถือว่ายังไม่สิ้นสุดนะคะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเราได้รับรอยแผล จากการโดนหยุดชะงักในช่วง2ปีกว่าๆที่ผ่านมาแน่นอน
ค่ะ
ประเด็นที่2เป็นห่วงวิกฤตที่2ก็คือว่า เกิดจากการที่ต้นทุนต่างๆนั้นเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอาหารในเรื่องของพลังงานประเด็นการขาดแคลนอาหารในหลายๆพื้นที่เห็นชัดและแล้ววันนี้ UN แล้วก็หลายๆองค์กรและข้ามชาติต้องมาช่วยเหลือกันและประเด็นที่3ก็คือสืบเนื่องมาจากการลากยาวของการซบเซาของเศรษฐกิจมานานก็คือปัญหาเรื่องของหนี้ทั้งหนี้สาธารณะแล้วก็หนี้ครัวเรือนคือถ้ามองสแกนไปดู3 factor นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะคะแล้วก็มีการวิเคราะห์มาโดยสำนักวิจัย Bloomberg Economics ค่ะบอกว่าถ้าทั้งวิกฤตตรงนี้เนี่ยวิกฤตพลังงานอาหารการเงินบวกรวมกันเนี่ยนะคะกลุ่มที่เป็นเศรษฐกิจตลาดเกิดใหม่นะคะจะมีความเสี่ยงเพราะเขาไปสแกนดูการจัดอันดับตลาดเกิดใหม่ที่เสี่ยง จากวิกฤตทั้งหมดคือเขา classify ว่ากลุ่มที่เป็นตลาดเกิดใหม่เนี่ยทั้งหมด19ประเทศพอเขาแล้วเขาก็มาวัดในเรื่องของการพึ่งพาตัวเองค่ะด้านอาหารด้านพลังงานรวมถึงความเสี่ยง
ค่ะ
ของเงินทุนที่ไหลออกนะคะแล้วก็จากหนี้ จากหนี้เงินตราต่างประเทศที่มีเยอะมากแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆเป็นแพทเทิร์นรวมทั้งการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดนะคะที่เห็นว่ามีค่อนข้างสูงแต่เนี่ยพอเขาสแกนออกมาก็สรุปได้พบว่า10ประเทศ
ค่ะ
ตลาดเกิดใหม่ที่มีความเสี่ยงเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยในระยะต่อไปมีใครบ้างมาฟังกัน เราคงไม่ค่อยสงสัย 2-3 ประเทศแรกเพราะเราก็ได้ยินมานานก็คือตุรกีนะคะอันนี้เริ่มเห็นชัดอียิปต์นะคะผ่านมาแล้วเช่นเดียวกันอันที่3เนี่ยเริ่มหวั่นใจก็คือเวียดนามในขณะที่เวลาเรามองเวียดนามเนี่ยอันนี้
เออ
ถือว่าแปลกใจเพราะว่าการโตอย่างมีนัยสำคัญในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาฝ่าวิกฤตเนี่ยมาจากการลงทุนจากต่างประเทศเป็นหลักเลยเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดการสะดุดสะเทือนเมื่อมีเงินทุนไหลออกกลับเข้าไปในประเทศต้นทางเพราะฉะนั้นก็เลย
อ่า อ่า
ตกใจเหมือนกันเพราะว่าให้ความหวังกับเวียดนามเราลงทุนไว้เยอะ <laughs> ต้องหา IMF อ่านแล้วเฮ้ยได้แน่เหรอประเทศที่4คือฟิลิปปินส์นะคะอันนี้เราอาจจะไม่ค่อยสงสัยมากเพราะว่าเขาก็มีความกระท่อนกระแท่นในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะมาตลอดโปแลนด์นะคะอันนี้อยู่ใกล้ยูเครนหน่อยเกาหลีใต้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะแล้วก็ประเทศไทย
ค่ะ อ่า
ชิลีจีนและเปรูค่ะเพราะฉะนั้น
เราติดอันดับด้วย
หนึ่งใน10ประเทศที่มีความเสี่ยงนะคะแต่ว่าพอมองตรงนี้เนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะเอ๊ะเราก็มองมันก็ดูไม่ใช่เป็นประเทศที่คืออย่างประเทศเกาหลีใต้อย่างเงี้ยค่ะหรือ
ค่ะ
เวียดนามแล้วก็มองเห็นว่ามันก็จะมีภาพของความที่ แข็งแกร่งในเชิงของนวัตกรรมนะคะแต่ยังไงก็ดีเนี่ยเรื่องนี้มันอาจจะหนักหนาไปเกินกว่าขีดความสามารถของนวัตกรรมเพราะมันคือ basic needs หรือว่าความจำเป็นพื้นฐานในเรื่องของการพึ่งพาทางด้านพลังงานแล้วก็ปัจจัยสี่ที่สำคัญก็คือความสามารถในการผลิตอาหารในพื้นที่เพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารเนี่ยจึงกลายเป็นเรื่องสำคัญเอาเข้าใจดีค่ะว่าวันนี้ถึงจุดๆนี้ทุกคนถามว่าไม่นะประเทศไทยก็มีความมั่นคงทางอาหารสูงนะเราไม่น่าจะกังวลแต่เอาถ้ามองไปในเวลาเขาแรงนะคะว่าความมั่นคงทางอาหารเนี่ยเขาไม่ได้มองเพียงแค่ว่าเราปลูกข้าวปลูกน้ำส่งออกอะไรได้ปลูกข้าวหรือพืชพันธุ์อื่นๆได้เขาดูที่ว่าเรามีความมั่นคงในการที่จะรักษากำลังการผลิตนั้นอย่างไรของประเทศเราเนี่ย
อันนี้น่าสนใจ
ใช่ค่ะเราไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความหลากหลายซึ่งเราทำได้ดีด้วยซ้ำไปแต่เราจะมีปัญหาเรื่องของความที่จะ เนี่ยควบคุมกำลังการผลิตที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นการจัดการเช่นการจัดการน้ำนะคะการจัดการทรัพยากรในพื้นที่หรือพื้นดินที่สำคัญจะเห็นว่าอย่างบ้านเราที่เราเจอกันประสบกันมาตลอดก็คือว่า วิกฤตทางด้านสภาวะภูมิอากาศเกิดน้ำท่วมอย่างฉับพลัน
อ๋อ
เกิดภาวะแล้งอย่างสุดขั้วแล้วเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีต้นทุนดีแต่เราไม่สามารถที่จะควบคุมหรือว่าตัดส่วนปัจจัยเสี่ยงเนี่ยจากปัญหานี้ได้เลยเรามักจะให้ปัญหานี้กลายเป็นปัญหาภายนอกที่เราก็นั่งบอกว่าอ๋อมันเป็นปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้แต่พี่ปุ้มคะอย่างประเทศที่เขาไม่มีต้นทุนทางด้านนี้อิสราเอลก็ดีสิงคโปร์ก็ดีเนี่ยต่างๆเหล่านี้
อ่า โอ้
เขาก็พยายามจัดหาอยู่บนความพื้นฐานของความยากแค้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
การ ความข้นแค้นคือสินทรัพย์ เพราะฉะนั้นเขาจึงสร้างนวัตกรรมเขาขึ้นมาของเราเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ถึงขั้นที่แบบโอ้โหแย่สุดขอบเพียงแต่ว่าเราต้องการอีกเรื่องหนึ่งเพื่อความที่จะสามารถที่จะพัฒนาสู่อนาคตให้ได้ตรงที่ว่าเราอย่ามองปัจจัยนี้เป็นปัจจัยภายนอกที่เราจะต้องทนรับทุกปีแล้วล่ะแต่เราต้องอยู่ในภาวะที่มีความแม่นยำนะคะในเชิงของข้อมูล Data ในเชิงของโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ อ๋ อ
ไม่ได้เพียงระดับเมืองด้วยในระดับประเทศเพื่อให้ในแง่ของการคงระดับผลผลิตของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างที่เราสามารถคาดการได้ตรงนี้แหละเรื่องของความมั่นคงทางอาหารใน
ค่ะ
index ของเราเนี่ยก็คือจะกลับมาดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องหลักเลยพอเราไปอ่านใน report เนี่ยเอาที่ว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกันพอเราอ่านในรายงานเนี่ยเราก็จะเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงความมั่นคงทางอาหารในประเทศไทยในขณะที่ทางภาครัฐ กระทรวงพาณิชย์นะเวลาเขา ไปเจรจาสร้างสัมพันธ์นะคะ กับประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็จะแลกด้วยว่าประเทศไทยมีเป็นผู้ผลิตอาหารอยู่ไม่ต้องกังวลนะมีเราเป็นห้องครัวอะไรนู่นนี่นั่นโอ้ยตายตายตายความแน่จริงเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องลำบากเพราะว่าเราก็จะมีอยู่ในสภาวะที่ผลิตมากเกินไปนะแพงมากจนกระทั่งผลิตน้อยเกินไปจนไม่มีขายเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษา capacity จะเป็นสิ่งที่สำคัญเอาเรื่องต่อมาเมื่อกี้ถึงเปรูแล้วใช่ไหม10 ประเทศซึ่งเราอยู่ในนั้นนะคะในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราอะค่ะอย่างมาเลเซียอินเดียอินโดนีเซียเนี่ยก็จะอยู่ในระดับถัดๆมาก็คือระดับ11 12แล้วก็18ในตามลำดับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรื่องนี้เราคงจะชะล่าใจไม่ได้เราอาจจะไม่ค่อยมีความรู้สึกเพราะเราไปตลาดแล้วก็มีของทานรับประทานเพียบแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยเราก็ถือว่าอยู่ในความเสี่ยงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดถึง ห่วงอะไรนะบ่วงความวิบัติ3อย่างใช่ไหมคะพอมาฟังทางด้าน IMF โอ้โหอันนี้ก็ชื่อช่างเป็นกังวลทีเดียวทาง IMF ค่ะเขาก็มาพูดถึงว่าความผันผวนของตลาดการเงินนะคะรวมทั้งอุปสรรคที่เกิดจากข้อท้าทายที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยทั้งหมดสิ่งปวงเนี้ย ในงาน World Economic Forum ผู้แทนจาก IMF เนี่ยมองว่าโลกเราเนี่ยกำลังเผชิญสถานการณ์ที่เรียกว่าการไหลเวียนมาบรรจบของภัยพิบัติโอ้โหฟังแล้วแบบ มันใช่
ภาวะโลกร้อนแน่เลยอันเนี้ยใช่ไหม
ใช่คือการมาประจบกันของภัยพิบัติหลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยต้องยิ่งมีความเฝ้าระวังอันนี้คือความเสี่ยงระยะสั้นที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้แล้วก็หลายๆสำนักในแง่ของวิจัยว่าแล้วเศรษฐกิจของทั่วโลกโดยทั่วๆไปเนี่ยจะกลับมาอยู่ในจุดที่ ระดับเท่ากับก่อนโควิดนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ หลายที่บอกว่าอย่างน้อยๆแบบดวงดีสุดๆเลยก็คือปี 2024 เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นพี่ปุ้มคะปีนี้ปี
ค่ะ
2022 เราก็ต้องอดทนกัดฟันแล้วก็
อือฮึ
ก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปได้ 2023 ก็คงจะต้องเป็นการ พลิกฟื้นนะคะแล้วก็จะให้ดีเนี่ยไม่ควรจะพลิกฟื้นเพื่อกลับมาในรูปแบบการทำงานที่เป็นเหมือนเดิมก่อนโควิดควรจะพลิกฟื้นในแง่ของการสร้างนวัตกรรมแล้วก็สร้างความพร้อมใหม่ ให้เกิดกับเชื่อที่ตอบรับการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจน่าจะกลับมาคึกคักในช่วงปี 2024 นะคะอันนี้คือเป็นการคาดการณ์แล้วก็ประมาณการ พอเรามาดูในภาพถัดไปค่ะพี่ปุ้มคะว่า แล้วที่เกริ่นไว้ตอนต้นว่าความเสี่ยงของโลกที่เขาพูดถึง 10 ปีข้างหน้าที่พูดถึงใน World Economic Forum นั้นเป็นอะไร ทุกปีเนี่ย World Economic Forum จะมีการออกรายงานนี้ขึ้นมา และเวลาเขามองความเสี่ยงของโลกในช่วง 10 ปีข้างหน้าซึ่งก็ถือว่าเป็นในระยะไกลและสามารถที่เราจะได้เห็นภาพนะคะ แบ่งเป็น 5 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกนะคะเดาไม่พลาดก็คือ E แรกก็คือ E economics คือในเรื่องของเศรษฐกิจ E ที่ 2 ก็คือ environment ก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
ตัวที่ 3 เนี่ยจะเป็นเรื่องของ ภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics โอ้ซึ่งหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อ๋อ
อันที่ 4 คือสังคม ภาวะทางด้านสังคม อันที่ 5 เรื่องของเทคโนโลยี
ค่ะ
พี่ปุ้มคะที่ผ่านมาถ้าเราศึกษา
ค่ะ
paper เนี้ย ที่อยู่top top ก่อนหน้านี้ก็คือ สิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยี
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
2-3 ปีก่อนหน้านี้เราจะพูดถึงว่าโอ้มันเกิดเทคโนโลยี disruption digital transformation มันจะตามทันไหมนะมันจะเกิดประเทศที่พัฒนาอย่างมาก
อ่าฮะ ค่ะ
กับประเทศที่พัฒนาในรูปแบบดังเดิม แต่วันนี้กลับกลายเป็นว่าทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้เป็นความเสี่ยงหลักของโลกใน 10 อันดับแรก แต่สิ่งที่ขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเริ่มที่เราควรจะต้องให้ความสนใจ
ค่ะ
คืออันที่หนึ่งกลุ่มเยอะที่อยู่ใน 10 อันดับแรกเนี่ยที่เยอะที่สุดก็ยังเป็นด้านสิ่งแวดล้อมปฏิเสธไม่ได้ เพราะเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ได้แปลว่าประเทศใดประเทศมันจัดการกันไปนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันคือความร่วมมือกันของทั้งโลก
มันเป็นความเชื่อมโยงเพราะว่าอากาศมันห่อหุ้มโลกใบเดียวกัน
ก็เราอยู่โลกเดียวกันใช่ไหมคะเนี่ยแหละค่ะอันนี้มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเห็นได้ชัดจากปีก่อนหน้านี้คือในเรื่องของสังคมโอ้เดี๋ยวเอามาเล่าเรียงให้ฟังมันเป็นเพราะอะไร เราได้ติดตามกัน คือว่าถ้าพูดถึงความเสี่ยงแรกเนี่ยก็คือ การล่มสลายของต้องไม่ใช่ของความ
เอาเป็นว่าตอนนี้เราเจอภาวะเสี่ยงที่โลกอ่ะอาจจะเดินต่อไม่ได้ประมาณนี้เนาะใช่ไหม
ความเสี่ยง ใช่ คือเรื่องของ climate action ที่เราเคยสัญญาไว้
อ่า
COP 26 ทำ
อ่า
ไม่ค่อยมีใครทำได้เลยนะคะ เรื่องของความรุนแรงของอากาศ เรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพอันนี้คือสามอันดับแรก สามอันดับแรกเลยที่เสี่ยงสุดๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความหลากหลายชีวภาพที่หายไป มันจะทำให้ระบบ ecosystem ของเขาล่มสลายได้ อันที่สี่ที่ห้าที่หกอันนี้น่าสนใจเพราะมันเป็นเรื่องที่เป็นพุ่งขึ้นมาในปีนี้ คือความ สภาพสังคมที่โดนกัดกร่อนลงไป แล้วก็ถัดมาก็คือวิกฤตความเป็นอยู่นะคะ และถัดมาก็คือเรื่องของ
ค่ะ
โรคระบาด แต่อ้ออยากให้ดูในแง่ของการความภาวะกัดกร่อนของสังคมพี่ปุ้มคะในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราคงได้ยินข่าวการกราดยิงในที่สาธารณะของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
จนเขาต้องเปลี่ยนกฎหมายเลยนะล่าสุดเขาจะเปลี่ยนอายุของคนที่ซื้อปืนได้ที่สหรัฐ
ใช่ คือบางรัฐพี่ปุ้มอายุ 18 ยังเข้าบาร์ไม่ได้เลยคือขอโทษยังไปซื้อ
ค่ะ
อะไรนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้เลย แต่ซื้อปืนได้
เนอะอันนี้น่าสังเกต
มันคืออะไร ใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็ไปนั่งฟังสารคดีก็โอ้มันก็เป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของล็อบบี้ยิสอะไรต่างๆผู้ค้า
อ๋อมันเป็นเขายอมรับว่าอะไรนะสมาคมที่ขายปืนไรเฟิลนี่เขามี
สงคราม
เยอะอะนะไปอ่านกันเพิ่มแล้วกันเชิญค่ะดร.กันดี
ค่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เรามองภาพว่าเฮ้ยมันโดนภาวะกัดกร่อนจนแย่มากแล้วนะเกิดการกราดยิงในหลากหลายที่จนไปถึงโรงเรียนประถมนะคะในเท็กซัสหลังจากนั้นเมื่อปลายสัปดาห์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีที่เทนเนสซีที่พิตสเบิร์กคือมันชักจะเยอะแล้วและสิ่งที่เราเป็นกังวลตอนนี้เนี่ยมันคือเกิดการ
ค่ะ
copy คือ copycat ว่าเฮ้ย แล้วก็พยายามศึกษาว่าทำไมคนถึงออกมาทำแบบนี้แล้วก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆมันก็ไม่มันไม่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเราบอกอ่านงั้นโดนบูลลี่มางั้นเป็นเรื่องเก็บกดแต่จริงๆแหละการเข้าถึงอาวุธสงครามแล้วก็ในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่ทำให้เกิดความตึงเครียด
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันไปกลายเป็น มารุมมาตุ้มรวมกันไปซะหมดแล้วว่าทั้งภาวะเศรษฐกิจความตึงเครียดในเรื่องของสุขภาพจิตมามีส่งผลต่อในเรื่องของสังคมแล้วกลายเป็นความเสี่ยงของโลกที่ทุกประเทศต้องเฝ้าจับตามองนะคะส่วนอันนั้นมีอีกอันหนึ่งที่เดี๋ยวเราก็จะไปต่อคือประเด็นในเรื่องของภาวะหนี้แล้วก็นั้นก็คงจะต้องต่อเนื่องยาวกันออกไปว่าในเรื่องของภาวะของเศรษฐกิจการใช้รูปแบบของเงินต่างๆเนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการที่จะก้าวไปสู่การเข้าถึงเงินทุนจากรัฐเนี่ยได้ง่ายอย่างไรอันนี้ก็เลยจะเล่าให้ฟังในภาพใหญ่ก่อนว่าความเสี่ยงตรงนี้เรามีความคืบหน้าในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมอื่นๆเราก็มีเหมือนกันซึ่งพี่ปุ้มเข้าใจว่าเดี๋ยวเราจะตั้งใจคุยกันในเรื่องของทางด้านการเงิน CBDC Central Bank Digital Currency ในช่วงถัดไปค่ะ
น่าสนใจจริงนะคะวันนี้สิ่งที่อ้อหยิบมาเรื่องของการสรุปเป็น report risk ทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้จากงานประชุม World Economic Forum ซึ่งเรารู้ว่าคนที่อยู่ใน top top เรื่องการเงินของโลกไปกันหมด แล้วก็คนที่อยู่ในระบบอีคอมเมิร์ซซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับการเงินเพราะอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันต้องเบ็ดเสร็จจ่ายเงินในนั้นหมดเราเห็นภาพแบบนี้มากขึ้นที่เรียกว่า ecosystem เราเห็นสตาร์ทอัพที่เป็น top top ไปรวมตัวกันที่ World Economic Forum บางคนไปเองบางคนเขาเชิญไปก็มีทุกรูปแบบแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดมากขึ้นก็คือว่าแรงสะท้อนระดับโลก ที่เขาสรุปไว้เราปฏิเสธไม่ได้ไทยเองไม่ได้นิ่งนะคะแล้วเมื่อกี้ที่อ้อพูดถึงว่าเราก็ตกใจว่าอาหารเราแข็งแรงแต่ถ้าเราไปแกะต่อเราจะพบว่าปุ๋ยที่คนไทยใช้เนี่ยแม่ปุ๋ยในการผลิตปุ๋ยมาจากต่างประเทศล้วนๆไม่ใช่เกิดในประเทศ
ใช่ค่ะ
ในขณะเดียวกันมาม่าที่เคยเป็นอาหารหลักของคนชั้นล่างชั้นกลางบางเวลาหรือคนไปเที่ยวต่างประเทศเวลาอยาก save cost ก็มีราคาเพิ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วเพราะเขาอั้นไม่อยู่ มุมสะท้อนแบบนี้อ้อขาล่าสุดญี่ปุ่นเขาเปิดประเทศก็จริงแต่ว่าค่าเดินทางไปเที่ยวนี่เพิ่มกว่าเดิม2 เท่าแล้วนะคะ ค่ะเชิญต่อค่ะวันนี้อ้ออยากบอกอะไร
สูงมากค่ะใช่ค่ะ โอ้แต่เรื่องของการเดินทางตอนนี้เนี่ยสูงจริงๆค่ะพี่ปุ้มน่าตกใจเหมือนกันไม่น่าเชื่อเลยการไปทำงานเดินทางไปทำงานเนี่ย ต้นทุนสูงขึ้นทั้งค่าเดินทางซึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ยมันก็คงจะยังไม่กลับมาเยอะแยะมันน่าจะมีโปรโมชั่นเราเนี่ยเป็นพวกล่าโปรไม่นะคือมันก็ยังเป็นราคาที่สูง โรงแรม ที่ประเทศต่างๆก็ราคาสูงมากเลยทีเดียวรวมถึงอาหารพี่ปุ้มค่ะบางร้านเนี่ยแมนมากเลยเอาเมนูเดิมนะเหมือนเดิมเลยที่เคยไปทานเมื่อ
ค่ะ
3-4 ปีที่แล้ว แล้วแปะสติ๊กเกอร์ตอนท้ายว่าทั้งราคาทั้งหมดที่เห็นเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก3เหรียญนะเพราะอันนี้คือโควิดเอฟเฟกต์
เขาไม่ต้องพิมพ์เล่มใหม่
ไม่ต้องใหม่
อันนี้คือเป็นการประหยัดหลายด้านและได้ตังค์เพิ่ม
เอาแปะแมนมากเลยพี่ประมาณนี้เลยแล้วตัวใหญ่มากโอเคเข้าใจเพราะตอนนี้มันอยู่ในภาวะลำบากจริงๆว่า ในเรื่องของกำลังซื้อมันเหมือนน่าจะมีแต่มันไม่มีแต่ในขณะที่ราคาสินค้าเนี่ยมันแพงขึ้นไปก่อนแล้วนะคะ
มันสะท้อนตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าก่อนหน้าตอนโควิดเนี่ยแต่ละประเทศก็ทำ QE อัดเงินเข้าระบบ แต่วันนี้พอโควิดเบาลงการทำ QE ทำต่อไม่ได้เพราะเขาทำให้เกิดเงินเฟ้อก็ทำ QT สหรัฐเองก็ประกาศชัดเจนแล้วว่าจะเริ่มดูดเงินออกจากระบบนี่เองเป็นสิ่งที่สะท้อนเป็น bubble ถึงกลายเป็น triple ที่เมื่อกี้อ้อมบวกพวกเราอยากบอกข้อไหนต่อเชิญเลยค่ะ
อยากที่จะคุยต่ออีกเรื่องหนึ่งอะค่ะที่พี่ปุ้มที่เราตั้งใจที่จะคุยกันที่ว่า มันก็มีการพัฒนาการนะที่ผ่านมาถึงแม้จะอยู่ในช่วงภาวะวิกฤตมันก็มีพัฒนาการในการทำนวัตกรรมทางด้านการเงินเหมือนกันจาก แบงก์ราคาชาติของแต่ละหลายๆประเทศที่เรากำลังอยากคุยเรื่องของ Central Bank Digital Currency ซึ่งตอนนี้เนี่ยเอาคิดว่าหลายคนก็พอที่จะเริ่มได้ยินแล้วก็เริ่มเข้าใจละว่ามันคืออะไรและมันจะมาเป็นจุดที่พอมันเริ่มเข้าใจและประกอบกับอ๋อเราก็มีความรู้เพิ่มขึ้นจากอีเวนท์ที่เราต้องปรับใช้ PDPA นะ Personal Data ข้อมูลส่วนตัวโอ้มันสำคัญแบบนี้นี่เองหลายคนก็เริ่มจะสงสัยเริ่มจะมา connect the dot คือเริ่มเชื่อมโยงแล้วว่าอ้าวเฮ้ยถ้าเกิดมันเป็น Central Bank Digital Currency ที่มันควบคุมโดยสำเร็จเบ็ดเสร็จแม้ว่าจะอยู่บน blockchain ก็ตามแต่เป็น blockchain ที่เป็น private blockchain เนี่ยแล้วคำว่าความเป็นส่วนตัวจากที่เคยใช้เงินของเราเนี่ยนะคะบนกระดาษนั้นเนี่ยมันจะหายไปไหนแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานั้นอย่างไรบ้างพี่ปุ้มคะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องดีเบต ยิ่งใหญ่มากในโลกการเงินของเรา ถึงขั้นมีแบบเขาเรียกอะไร conference โดยเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วยกตัวอย่างของเรานี่อาจจะเป็นกรณีศึกษาเพื่อที่เราจะได้ปิด gap ตรงนี้ได้ของประเทศเรานะคะ แต่เขาก็มีกรณีศึกษาอย่างเช่นของดิจิทัลหยวน ที่หลายคนก็บอกว่า โอ้อันนี้ก็เสร็จแน่เรากำลังพูดถึงว่าเป็นเขาเรียกนะถ้าเราพูดถึงเส้นนะเส้นซ้ายจุดซ้ายสุดบอกว่าอันนี้คือ decentralized นะคะก็บอกพวก blockchain ทั้งหลายไม่มีใครเป็นเจ้าของแต่มีแต่เจ้ามืออย่างเงี้ย มาถูก
ค่ะ
เอาใจเวลา ไม่มีเจ้าของไม่มีเจ้ามือเราก็ตอนเข้าไปเราก็งงตลอดนะไม่ตามเจ้ามือไม่ค่อยทันแต่อีกด้านขวาสุดที่เป็น extreme centralization คือเป็นการรวมศูนย์นะคะนี่แหละที่เรากำลังจะมาคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ น่าสนใจตรงที่ว่าในโลกนี้ มีคนที่เป็นอยู่ top เป็นเจ้าของเกมในแต่ละเกม money game แล้ววันนี้เนี่ยเมื่อกี้ความเสี่ยงที่ดร.กันดีพูดถึงอ้อพูดถึงคำว่าภูมิรัฐศาสตร์หนักขึ้นแต่ฐานมันส่งที่สังคมเราถึงเห็น generation แต่ละ generation การแยกกลุ่มก้อนการแยกความคิดการส่งต่อในโลกโซเชียลมีเดียล้วนเป็นกรอบที่ล้อมกลับมาแล้วก็ล่าสุดผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็เป็นท่านหนึ่งที่ถูกเชิญไปพูดที่ World Economic Forum แล้วพูดว่าประเทศไทยท่านยังไม่ได้พูดกับคนไทยเลยนะแต่ท่านไปพูดที่สวิตว่าประเทศไทยจะใช้ CDBC เนี่ยปีหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะจริงๆกระบวนการเขามีมาเรื่อยๆแล้วเขาก็จะแบ่งเป็นระยะอะค่ะจริงๆ CBDC ตอนนี้เขาก็มีการเทสใช้กันแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาไล่เรียงเดี๋ยวพี่ปุ้มเราจะต้องมีเบรกกันไหมยังไม่ต้องใช่ไหมคะ
เราเบรกก่อนดีกว่าค่ะเพราะเรื่องที่จะคุยมันจะหยุดคั่นไม่ได้เพราะถ้าคั่นแล้วเดี๋ยวจะไปต่อไม่สุดเรากำลังสนุกกันอยู่แต่ฟังผู้สนับสนุนรายการสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อระหว่างพี่ปุ้มกับน้องอ้อเรามีเรื่องอีกเยอะเลยค่ะพักแป๊บเดียว